จริงๆ ตอนนี้มีอยู่อีกสักประมาณ 8 กล่องนะครับ ที่อยากจะหยิบออกมารีวิวให้คุณดูให้หมด แต่ว่าแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้ว เพราะงั้นวันนี้เอานี่แล้วกันสำหรับการรีวิวมาราธอนนะครับ โทษทีไม่ใช่การรีวิว การ unbox มาราธอนใน 1 วันนะครับ ผมพยายามจะแกะแล้วก็ส่วนทุกอย่างนะครับ คลิปที่คุณดูเหมือนจะสั้นนะ แต่ว่าจริงๆ แล้วผมใช้เวลาต่อคลิปในการถ่ายเนี่ยนานมากๆนะครับ เพราะว่าผมต้องเช็คชิ้นส่วนเช็คอะไร ผมพยายามเช็คด้วยสายตาของผมเองหมดว่ามันมีครบหรือไม่ครบนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังมีหลุดมีผิดพลาดอยู่ ก็คงต้องขอให้ช่วยผมดูแล้วกันนะ ช่วยกัน <laughs> ช่วยกันดูนะว่ามันถูกมันผิดอะไรยังไงนะฮะ แต่ว่าหลักๆ ผมก็พยายามเต็มที่ในส่วนของผมแล้วล่ะ ถ้ามันยังหลุด QC ที่ผมจะมองเห็นไม่ได้ก็คงไม่รู้อะไรละอ่ะวันนี้มาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ มันคือOracle นะครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกอย่างงี้ว่ามันยังมีอีกอยู่ประมาณสัก 7-8 กล่องได้ที่อยากบอกให้คุณดูนะครับ ก็จะมียันเหมยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันชื่ออะไร Blade King ใช่ไหมมันจะมี Blade King ของ SNAA ป่ะ เออ แล้วก็จะมีอันนี้ Oracle แล้วก็ชารอนนะครับ ชารอนของค่ายใจไม่แน่ใจเลย อะไร Industrial สักอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ แล้วก็จะมี Sentinel นะครับ Sentinel นี่ก็โอ้เป็นตัวที่ผมอยากเอามาต่อมากที่สุดเลย เพราะว่ามันหลุดโทน gundam ไปแล้ว แล้วผมรู้สึกอยากต่อตัวนี้มาก แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร วันนี้เหนื่อยแล้วโอ้แล้วยังมีอีกวิง มี RX 78 ที่เป็น1ต่อ61ต่อ 35 มั้งใช่ไหม1ต่อ 35 แล้วก็ยังมีออโรรานี่ผมยังไม่ได้ unbox ให้คุณดูใช่ปะมีออโรราอีก แล้วก็ไหนจะมีอะไรอีกวะ ตัวที่เพิ่งมา Star Eternal นะครับ ค่ายเดียวกับ Sky Defender คือแบบช่วงนี้คุณจะดูคลิป unbox เยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะพยายามสับกันอัพแล้วกันนะ อาจจะมีคลิป unbox สัก 2-3 วันแล้วก็รีวิวสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินไป เดี๋ยวคุณจะดูแต่ unbox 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 นะ คือแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือ Oracle นะครับ ก็ ผมถ่ายไว้เพื่อเป็นอย่างที่บอกนะครับว่าผมตั้งใจถ่ายเพื่อที่จะใช้ในการเป็นหลักฐานเพื่อที่ผมจะเอาไว้เคลมกับร้านค้าด้วยนะครับ ว่าแบบเฮ้ยชิ้นส่วนครบไม่ครบนะครับผมไม่ให้ดูรอบกล่องนะเพราะว่าหลายคนเห็นมาหมดแล้วล่ะ คือรอบกล่องอ่ะ คุณ search รูปดูในเน็ตก็เหมือนกันนะครับหรอก Oracle นะครับ โอ้นะขออนุญาต <laughs> แป๊บนึงนะผมมันโอ้เดี๋ยว มันใหญ่มากคืออันนี้เป็น inner frame ที่เป็น นี่นะครับ metal structure นะฮะ เป็น die cast โครงในมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเทียบผมรู้สึกมันใหญ่ มันสูงมากเลยเดี๋ยวสงสัยว่ะ 24 เซนอ่ะประมาณสัก 24-25 เซนนะครับ คือเดี๋ยวนะ ถ้าด้วย sizing เนี้ยมันใหญ่กว่า Master Grade คือไอ้ตัวเนี้ยมันมาในสเกล1ต่อ100นะครับ แต่ว่าถ้าไซส์24 25 เซนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าพวกMaster Grade 1ต่อ100ไปแล้วนะโอ้สูงสูงกว่าจริงๆ สมกับที่เขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ใหญ่มากนะครับ Oracle คือตัวแม่งใหญ่จริง ใหญ่จัดเลยโอ้แล้วโครงแม่งโคตรหนักเลย die-cast มันหนักหนักมากอ่ะเอา die-cast วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเช็คแผงกับเนื้อพลาสติกกันว่าครบไม่ครบยังไง เหมือนเดิมนะครับ ไปทีละแผงทีละสี 1 ครบไหมดูจากสายตาก็คิดว่าครบดีนะครับ ไม่มีอะไรหายไม่มีอะไรหลอกขาดดู detail กันสักนิดนึง 4 เต็ม 5 แล้วกัน ถ้าหากว่าให้โมจีน Official Official จีน ถ้าผมให้คะแนนตัวเบดคิงพวก SNAA หรือ CCA หรือว่าตัวไอตัวแบบ Apocalypse นะครับ พวกApocalypse แล้วก็ In Era พวกTrailblazer Genesis มาจะเป็นRuling Thunderbolt หรือ Aurora อย่างเงี้ยให้พวกเนี้ยเป็น top tier ก็คือเต็ม 5 นะครับ ถ้าให้พวกนั้นเป็น base นะ base ของโมจีนที่ดีที่สุด พวกนั้นคือเต็ม 5 ส่วนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ประมาณ 4 ไม่ได้แย่ถึงขั้นดาบัน ผมจะให้ดาบันอยู่ที่ประมาณสัก 3 นะ แต่ว่าเนี้ยไม่ได้แย่ถึงขั้นดาบัน คือเหลี่ยมสันมันคม แต่ detail มันยังไม่ได้จัดขนาดนั้นอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอันเนี้ยคุณก็จะเห็นว่าแบบว่ามันล่องมันลึกแต่มันก็ยังไม่ได้คม แต่มันก็ยังคมกว่าดาบันหรือมันเป็นที่สีนี้ไม่รู้เดี๋ยวผมยังไม่ตัดสินแล้วกันนะ แต่ถ้าดูจากแผงสีเนี้ยผมให้ที่ 4 คะแนนก่อนเอาอันนี้หลุดจากแผงมา 1 ชิ้นนี่หลุดมาจากแผงเลย แต่ชิ้นส่วนครบนะ ที่หลุดไปก็หลุดไปนะครับ แต่ว่ายังอยู่ข้างในอ่ะนี่มีหลุดมา1ทำไมอันนี้เหมือนเส้นจะคมอ่ะตัดสินยากเดี๋ยวรอดูแผงต่อไป มันจะไปเห็นผลกันจริงๆ ก็อีแผงสีขาวเนี่ยนะครับว่า detail ลึกไม่ลึกดีไม่ดี แผงนี้เป็นแผงสีขาวนะครับแผง L ถามว่าชิ้นส่วนครบไหมไม่มีหลุดออกจากแผงนะ แต่ว่าดูแล้วก็คงครบดีประมาณ4 เต็ม 5 นะครับ ไม่ได้ถึงขั้นแบบดีจัดเหมือนพวก In Era หรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็สวยกว่าดาบันแน่ๆล่ะ confirm เนี่ยดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามันแบบลึกแต่ไม่คมเห็นไหมดีกว่าดาบันแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ top tier อย่างพวก In Era นะครับ ผมไม่แน่ใจด้วยว่าไอเนี่ยมันเป็นของค่ายไหน แต่ดู detail แล้วไม่ได้จัดจ้านสักเท่าไหร่นะ ชิ้นใหญ่ต่อมาตัวใหญ่อลังการแน่ แต่ว่า detail มันก็แบบเนี่ยอย่างชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ใส่ detail อะไรมาเยอะแยะเห็นไหมแล้วในกล่องเหมือนจะมีหลายแผงแต่ว่าชิ้นส่วนอะส่วนมากแล้วจะเป็นชิ้นแบบเบิ่มมาเลยอะเนี่ยคุณเห็นปะมันจะแบบชิ้นหนึ่งแม่งใหญ่กว่านิ้วชี้อีกอะเนี่ยอย่างเงี้ยคือใหญ่มากชิ้นส่วนแม่งใหญ่มาก ด้วยความที่ตัวมันใหญ่แล้วก็ชิ้นส่วนมันก็เลยใหญ่ไปด้วยเขาไม่อยากแบ่งชิ้นส่วนมาเยอะละมั้งแต่สวยเนื้อ ไม่ได้ดูเนื้อพลาสติกเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูเนื้อพลาสติกนิดนึงแล้วกัน สีขาวก็ได้จริงๆผมไม่อยากให้ตัดสินเนื้อพลาสติกจากสีขาวนะเพราะว่ามันดูยากนะครับในกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าสีขาวเนี่ยผมดูแล้วเนื้อพลาสติกมันโอเคเนื้อพลาสติกมาดูกันว่าเป็นแบบไหน มีความมันและสากนิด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 นะนิดนิดประมาณพ่น clear กึ่งเงากึ่งด้านประมาณเอา clear ด้านผสมเงาผสมกันสักเงา70ด้าน30ก็จะออกมาลักษณะเนี้ยถ้าพ่นออกมาแล้วมันจะออกมาลักษณะเนี้ย นะถ้าใครเคยลองจะรู้ใครที่พ่น clear ปิดงานบ่อยๆจะรู้นะครับผมก็เป็นคนชอบผสม clear เล่นนะครับบางทีแบบอยากได้ชิ้นนี้งานด้านน้อยด้านมากก็ผสมเล่นนะครับถ้าใครทำแบบผมบ่อยๆจะรู้ว่ามันแบบประมาณนั้นอ่ะมันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเงาจ๋าหรือไม่ได้แบบด้านจนสากนิ้วไม่ได้เนียนเหมือนพวกแบบ Mr. Hobby อะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีแล้วก็ไม่บางนะไม่บางหนาเลยแหละหนาแน่นหนาเลยแล้วก็แผงไม่ flex เห็นไหมขนาด part ใหญ่ขนาดนี้นะแล้วก็ช่องว่างเยอะคือแผงไม่ได้แน่นหนึ่งแผงที่มีช่องว่างเยอะขนาดนี้ปกติแล้วอ่ะยิ่งช่องว่างมันเยอะนะครับความ flex ของแผงพลาสติกอ่ะมันก็ยิ่งเยอะนึกออกปะแต่เงี้ยเห็นไหมแผงเยอะขนาดนี้มันยังแบบเนี่ยผมออกแรงเยอะ ออกแรงไม่น้อยแล้วเนี่ยเยอะนะมันยังไม่ได้ flex จนแบบเบี้ยวอ่ะคือมันโอเคมันโอเคเนาะเนื้อพลาสติกผมให้ที่4เต็ม5เหมือนกันนะครับ detail 4เต็ม5เนื้อพลาสติก4เต็ม5แผงใสโอ้โหเราจะเรียกว่าแผงใสหรือแผงขุ่นดีไม่ใสเลย <laughs> อ่ะแผงใสอ่ะครบแหละถามว่าชิ้นส่วนครบไหมครบนะครับแต่ว่า สวยไหมผมให้แค่ 3 ดาบันเลยฐานสีดำอู้ว้าวเดี๋ยวขออนุญาตนี้ต้องแกะต้องสงสัยหูมันคืออะไรอ่ะมันเป็นเนื้อพลาสติกที่ด้านแบบมันด้านเลยอ่ะมันด้านแบบตั้งใจด้านด้วยนะมันไม่ได้ด้านจากตัววัสดุพลาสติกของมันนะแต่ว่าแต่มึงเห็นรอยฉีดป่ะนี่ลากยาวมาเนี่ยนะนี่ <laughs> รอยฉีดนะครับนี่ก็รอยฉีดมันไม่ได้ด้านจากตัวเนื้อพลาสติกนะมันด้านจากมันต้องการความด้านมันก็เลยกลึงบล็อกมาแบบนี้เหรอเฮ้ยแต่สวยว่ะสวยเลยอะถ้าถามว่าทำไมผมมั่นใจใช่ป่ะว่าทำไมมันว่าเขาตรงตั้งใจให้มันด้านเพราะว่าด้านหลังมันเงาวับ <laughs> ด้านหลังแม่งเหมือนพลาสติกกะละมังนะ <laughs> แต่แข็งแรงนะแข็งแรงเขาออกแบบ structure มาดีนะครับมีคานรับน้ำหนักอะไรมาเยอะๆไม่แอ่นแน่นอนอะคือวางไอ้ตัวหนักขนาดนี้บน Action Base เนี่ยไม่แอ่นแน่นอนมันรับน้ำหนักได้แน่นอนอะฐานไม่งอนะครับสีแดงครบไม่ดูพลาสติกเกรดเดียวกันนี่ก็สีน้ำเงินไม่ดู detail อย่างที่บอกนะชิ้นส่วนมันใหญ่เลยเว้ยแล้วก็ detail มันไม่ได้จัดอะพอมันมาลักษณะเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ต่อออกมาแล้วอารมณ์ประมาณ full mechanic ไหมที่ไม่ใช่ master grade อะมันเป็นจุดกึ่งกลางก็คือแบบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ high grade 1:100อะมันคือ full mechanic ปะไอตัวอย่างที่มันมีก่อนหน้านี้มันคืออะไรบาบาทอสแล้วก็ แอเรียลปะน่าจะเป็นแอเรียล full mechanic 1:100ของบันไดถึงขั้นนั้นนะครับ detail ประมาณนั้นแต่ว่า detail ไม่ได้จัดจ้านถึงขนาดพวก master grade อะไรนะครับแต่ตัวใหญ่มากนะอ่ะอันนี้ครบแหละดูมันผ่านอย่างที่บอกครับแผงไม่แน่นแผงอะชิ้นส่วนต่อแผงไม่แน่นเพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่มากคือหนึ่งแผงเขาจะไม่ยัดชิ้นส่วนมาแบบเยอะๆๆๆเยอะแยะเหมือนบันไดแม่งแผงหนึ่งคือแบบชิ้นส่วนแม่งแน่นเป็น 30-40 ชิ้นเลยแต่เนี้ยแผงหนึ่งแม่งมีประมาณสัก 20 เต็มที่ก็ 30 นะครับผมยังไม่เห็นแผงไหนที่ชิ้นส่วนมันอัดแน่นเลยเพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่มากดูนี้ดิแค่ขอแกะนะผมสงสัยว่ามันเป็นพลาสติกเกรดเดียวกับลักษณะเดียวกันกับไอตัว Action Base หรือเปล่า รู้สึกเหมือนเนื้อมันจะด้านๆเหมือนกันนะไม่ใช่วะไม่ใช่แต่ว่าสวยเป็นสีโครงในที่สวยเก็บไม่ได้มีอะไรหวือหวานะตัวนี้ detail ก็ระดับหนึ่ง detail ประมาณสัก 3 เต็ม 10 ไม่ได้เยอะถึงขั้น master grade แต่ก็ไม่ได้น้อยถึงขั้น high grade ประมาณสัก full mechanic แผงนี้ชิ้นส่วนแน่นว่ะแต่ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมตรวจแผงง่ายมากเลยนะเพราะว่าชิ้นส่วนมันมีระเบียบมากเลยเขาจัดวาง layout ได้ดีคือมองกวาดสายตาปุ๊บแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณจะแบบถ้าอันไหนมันหลุดออกมาจากแผงคุณจะสะดุดตาได้เลยเนี่ยมันเป็นระเบียบดีมันเป็นแถวเป็นแนวเรียงกันตื้อสวยงามนะครับคือแบบ มันเป็นระเบียบจังวะ <laughs> undergrade นะ undergrade ส่วนมากเป็นชิ้นส่วน undergrade นะครับก็ ใครชอบก็ชอบแต่ผมไม่ชอบ <laughs> ที่ผมเกลียดมากเลย undergrade แม่งใช้เวลาตัดโคตรนานอะเนี่ยเขาวาง layout แผงดีว่ะอันนี้ต้องยอมรับนับถือเลยนะคือเขาวาง layout แผงดีจริงๆนะมันตรวจแผงง่ายมากเลยผมมองกวาดสายตาคือแบบซ้ายไปขวาปุ๊บเห็นเลยว่าแบบตึ๊ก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 เรียงกันโอเคครบเนี่ยปึ๊บครบปื๊ดครบปื๊ดครบมันเป็นแถวมันเป็น layout ที่สวยอ่ะที่ดีมันก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นอย่างนี้แต่ว่าดีถ้าเป็นบันไดอ่ะตรวจอย่างเงี้ยยากเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดดูเลยโอเคครบง่ายๆอ่ะคือตรวจแผงง่ายมากเนี่ยคือมันตรวจแผงง่าย ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วก็ detail ไม่ได้เยอะ อย่างที่บอกนะครับ detail ให้คะแนนสัก 3 แล้วกัน แผงสีเทามองข้างในแล้วก็น่าจะครบดีนะครับ เห็นชิ้นส่วนครบผมก็สบายใจแล้วแหละเอาจริงๆอ่ะ นี่คืออะไรวะ missile อ่ะเนี่ย ครบ แต่ครบนะครับ ครบ เนี่ยกวาดสายตาดูง่ายมากเลย เป็นตัวที่ตรวจแผงโคตรง่ายเลย แผงสีดำแบบนี้มาอีกแล้วมันคือดำอะไรวะ มันทำยังไงวะ มันถึงได้สีดำแบบนี้ได้ มันไม่ได้ดำเงาด้วยนะ มันดำแบบออกด้านๆอ่ะ แล้วมันไม่ได้พ่นสีหรือว่าอะไรนะเว้ย ครบครบครบนะครับ หินใหญ่ 2 อัน ครบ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 นะครับ ตรวจง่ายดี กล่องเนี้ยจะครบทุกชิ้นแหละ ผมดูแล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่คืออะไรวะ เบิ่มเลย แผงเยอะแต่ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะ ถ้าเทียบกับพวก Master Grade ผมบอกเลยว่าชิ้นส่วนน้อย เพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่นะครับ ชิ้นส่วนมันใหญ่ ชิ้นส่วนที่มันดูเหมือนจะเยอะๆจริงๆ แล้วมันเป็นชิ้นส่วนซ้ำๆกันนะ น่าจะเป็นพวกแบบ missile หรือว่าปืนหรือว่าข้ออะไรอย่างเงี้ย คือแบบชิ้นมันซ้ำกันเล็กเยอะๆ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 อ่ะ คือพวกนั้นอะพวก part อาวุธอะมันจะซ้ำกันเยอะนะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าชิ้นส่วนในการประกอบเกาะประกอบตัวอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาเพราะว่ามัน die-cast สำเร็จ inner frame มาแล้วก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครบ detail ก็ไม่ได้จัดนะครับ ไม่ได้แบบมีเส้นนู่นเส้นนี่อะไรเยอะ เหลี่ยมสันเยอะ แต่ผมชอบวิธีการวาง layout แผงเขาว่ะ คือเนี่ยพอคุณวางปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นระเบียบมากเลยอะเนี่ยมันเป็นแนวนอน แนวนอน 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 คือมันไม่มีชิ้นส่วนไหน เดี๋ยวแนวตั้ง เดี๋ยวมีบล็อก เดี๋ยวมีอะไรขัด คือแบบมันมองแป๊บเดียวอะมันเห็นหมดเลยว่าแบบครบไม่ครบ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความใส่ใจที่ไม่รู้ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผลสัมฤทธิ์ที่มันได้คือมันโอเค มันตรวจแผงง่าย อ่ะโอ้ตามสไตล์โมเดลจีนยุคนี้นะ ก็จะมี decal แล้วก็ เล่มที่ค่อนข้างเวอร์วังทุกตัวเลยตอนเนี้ยเท่าที่แกะโมจีนยุคนี้มานะครับ รู้สึกว่าอลังการงานสร้างมากเลยไอ้พวกกล่องไอ้ไม่ใช่พวกกล่องพวกไอ้ art book เนี่ยหุ้ยสวยว่ะคุณดูดิวางเนี่ยสวยปะดูใกล้โคตรคมเลยปิ้นมาโคตรดีเลยคมกริบเลยอะแล้วสวยมากอะ่ะโอ้ผมเคยเห็นขอวัดนะ ขนาดกระดาษ A4 คือ 21คูณ29 ใช่ปะอันนี้ 18คูณ18คูณ26 น่าจะหากรอบอัดได้ไม่ยากนะ ไซส์เนี้ยมันน่าเอาไปอัดกรอบตั้งโชว์หรือว่าอะไรจริงๆวะมันสวยว่ะโมจีนยุคนี้มันทำดีจังวะเนี่ยใบต่อคือโอเคมากเลย ข้างในข้างนอกเป็นกระดาษเหมือนกึ่ง photo นะกึ่ง photo อาจจะเป็น photo แบบอารมณ์กระดาษนิตยสารแล้วกัน แต่ว่าข้างในมันเป็นเงาวับเลย แต่ว่าด้านนอกมันเป็นด้านๆแล้วมันผมว่ามันข้างในตัวนี้เป็นกระดาษเนื้อ A4 เลยแต่ว่าไม่ใช่ A4 กากๆอ่ะมันเป็น A เขาเรียกโทษทีไม่ใช่กระดาษ A4 มันคือกระดาษเหมือนแบบ double A อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นมันไม่ได้บางอ่ะมันเหมือนเป็นลักษณะกระดาษที่มันปอนมันหนานิดนึงอ่ะเนาะปอนมันค่อนข้างหนาเลยดีดีผมอ่ะชอบหลักกระดาษลักษณะนี้อย่างหนึ่งนะคุณรู้ปะเวลาที่เมื่อก่อนโมเดลจีนอ่ะมันจะชอบให้กระดาษที่เป็น A4 อย่างเงี้ยมา คือโทษทีผมเรียกตีเป็นกระดาษ A4 จริงๆมันไม่ใช่กระดาษ A4 A4 มันคือไซส์ของกระดาษนะครับแต่ว่ามันจะเป็นกระดาษแบบ paper ธรรมดา plain paper ที่ไม่ใช่กระดาษมันอ่ะข้อดีของไอ้กระดาษอย่างเงี้ยนะเวลาที่คุณจะทำสีอ่ะผมอ่ะชอบ ชอบเอาไอ้อย่างเงี้ยมานั่งระบายสีมันระบายสีเล่นนะคุณเข้าใจป่ะ <laughs> อย่างขาอย่างเงี้ยผมเห็นแบบ part ขาประกอบเสร็จยังไงอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะมานั่งระบายสีว่าเออสีนี้สวยป่าวะอันนี้ทำสีนี้เป็นนี้สีนี้สวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สนุกดีมันก็สนุกดีเนี่ยผมจะไม่ชอบมาเปิดหน้ารวมร่างเงี้ย assemble อะแล้วผมก็จะมาระบายสีเล่นเว้ยถ้าหากว่าเป็นกระดาษ A4 อย่างเงี้ยพวกโมจีนสมัยก่อนอะพอผมระบายเสร็จแล้วผมก็จะเอาสีมาพ่นตามที่ผมระบายว่าเอ้ยอย่างนี้สวยว่ะอย่างนี้สวยว่ะเออมันทำให้เห็นภาพนะเพราะว่าสมัยก่อนอะผมใช้โปรแกรมพวก Photoshop หรือว่า Illustrator ไม่เป็นเลยนะครับไม่เป็นเลยก็ต้องใช้วิธี <laughs> โอสคูเอาเนี่ยเอาเปิดหน้าอย่างเงี้ยแล้วผมก็นั่งระบายสีเอาว่าเอ้ยสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก่อนที่จะไปลงมือจริงนะครับเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ทำงานเราเป็นเด็กแล้วก็ไม่อยากขอเงินพ่อแม่เยอะนะครับแล้วก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับตอนเมื่อก่อนก็ต้องเก็บเงินไปโรงเรียนแล้วก็เฮียจะไปชีวิตกูเศร้าจังไอ้สัตว์ <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นหลายคนก็ต้องเป็นแบบเอาเนี่ยเอาคู่มือใบต่อมานั่งระบายสีอ่ะแก่ๆเป็นใช่ไหมมึงเป็นใช่ไหมกูรู้มึงคอมเมนต์มาเลยนี้ใครนั่งดูอยู่แล้วเป็นเหมือนกันมึงอย่าปกปิดความจริง <laughs> นะครับนี่สวยเออนะก็นึกถึงรูปเก่าๆดีพอเป็นกระดาษก็อย่างที่บอกนะครับใครอยากจะทำสีขึ้นมาแล้วใช้โปรแกรมยังไม่เป็นก็ระบายสีดูก็ได้ระบายสีในนี้ดูก่อนก็ได้ก็โอเคดีอ่ะคู่มือสวย decal 1แผ่นตามมาตรฐานจบไม่มีอะไรนะครับสำหรับ Oracle นะครับก็จบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยสุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่า just enjoy your model นะครับมีความสุขกับการต่อโมเดลก็พออย่าไปซีเรียสกับเรื่องอื่นบาย